คลิปนี้คงจะเป็นคลิป Terraria ที่ธรรมดาที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วนะทุกคนนะ คือ mod ที่ผมลงไปเนี่ยมันมีสองตัวสอง mod เนี้ยมันจะเพิ่มความสยองขวัญในถ้ำของเกมนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเพิ่มยังไงอ่ะ มันจะมีเอ่อ monster ตัวใหม่มาหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีแบบว่าอะไรน่ากลัวน่ากลัวหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นภารกิจของคลิปนี้เนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวอะไรกับถ้ำใช่ไหมตามหาหัวใจอีกแล้วทุกคน คลิปนี้เอากี่ดวงพี่ว่ามาสองร้อยเหมือนเดิมปะเออ มันจะได้ไม่ยาวเกิน คลิปนี้เราจะต้องแบบว่ามีอารยธรรมนิดนึงนะทุกคน ผมไม่ได้เอา mod สุ่มของมาเล่นด้วยนะ แต่ถ้ามี mod สุ่มของนี่ก็สบายไหวชิลเลย คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลย อ่ะ อันดับแรกเราสร้างที่อยู่ก่อน อ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ สร้างบ้านเหลี่ยมๆขึ้นมาหลังนึง มันจะไปยากอะไรล่ะ แค่สร้างบ้านเอง อ่ะโอเค ทีนี้เราก็ได้บ้านมาละ อย่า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 เข้ามา อย่าเข้ามา อะไรวะ ผมก็ไม่รู้นะว่า mod นี้ตอนคืนมันจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า ผมรู้แค่ว่าในถ้ำอะเพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อเกินไป เราลงถ้ำเลยดีกว่าวะว่าผมต้อง craft ชุดเกราะก่อนวะไม่เอาผมกลัวตาย โหมด master ด้วย แถมไม่รู้ด้วยมันจะมีผีอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า นี่ไง เราเจอละถ้ำไม่ต้องไปไหนไกลเลย ผมจะพยายามทำให้มันสว่างตลอดแล้วกัน ผมกลัวแบบ mod มันอาจจะแบบว่าถ้าเราอยู่ที่มืดนานเกินค่าสติเรามันจะเอา มันจะลดหรือเปล่า แล้วอันนี้คืออะไรนี่ อันนี้คืออะไรอะอะไรวะ แล้วผมไปได้มาจากไหนอะเราเอามาทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย หรือเราต้องเอามาคราฟอะไรเหรอ ไม่รู้ เก็บเก็บไปก่อนแล้วกัน อุ้ย มีของเยอะอยู่ เฮ้ยอ่ะแล้วผมจะทิ้งทำไม พี่ผมกดผิดโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เผลอไปกด control เนี่ย ผมได้อะไรอีกแล้วอ่ะ มันมาจากไหนวะสองร้อยเนี่ย เฮ้ยทำไมมัน lag วะ อะไรอะฮะ อะไรวะ อันนี้คืออะไรทุกคน แบตเตอรี่ what the hell แล้วทำไมอะแบตเตอรี่มัน เอ้าแล้วทำไมผมเก็บไม่ได้อะไม่ใช่ละ มันไม่ได้ละ เฮ้ยพี่ผมอยากอยู่ถ้ำนานเลยดีกว่า ผมกลัวว่ะ พี่ผมลง mod ผีมาจริงๆป่ะวะเนี่ย มีหลายคนบอกให้ผมไปเล่น mod อะไรนะ Calamity เหรอ มันคือ mod อะไรผมยังไม่รู้เลย แต่เห็นว่ามันจะมีบอสใหม่ด้วยนี่ พร้อมกับ item อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะผมขี้เกียจมานั่งศึกษาเว้ยทุกคน ผมเล่นอะไรที่มันเป็นซีรีส์แบบยาวๆไม่ได้เลยเว้ย มันจะเบื่อก่อนอะทำไมสลามตัวมันเล็กจัง หนาจัดอ้าวอ้าวอ้าวแล้วแบตเตอรี่คืออะไรไหมโอ้โห อะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยพี่ ยัวเยียเอ้ยแต่มีกล่องเว้ย มันยัวเยียอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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 โอเค เราพุ่งมาชนมันเลยดีกว่า โอ้ พี่พี่ท็อตท็อตหมดท็อตหมด กลัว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  เออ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 เอาดี เอาดี เอาดี อุ้ยท็อตหมด พี่พี่ยาพี่ยาพี่กลัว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  ช่วงแรกๆมันอาจจะเป็นน่าจะไม่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหลังๆอาจจะมีผีอะไรอย่างงี้เหรอไม่น่ามีหรอกพี่พี่อย่าพูดดิ แล้วสลามตัวเล็กนี่มันมันถึกจังวะคืออะไรเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยโอ้ยอุ้ยอะไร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  มันคืออะไรเฮ้ยอยู่ๆภาพก็ขาวดำพี่พี่ อะไรวะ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 พี่ตัวอะไร อะไรเสียงหายใจมาจากไหน อุ้ย อะไร อะไรวะอะไรวะ อะไรวะมันคืออะไรทุกคนนี่เหรอ mod mod ที่บอกทำไมทางขวามันถึงมีเสียงหายใจวะหรือมันมีตัวอะไรมีผีเหรอหรือว่ามันแค่เสียงเฉยๆเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยใจเต้นตุบๆเลย terraria มันน่ากลัวด้วยเหรอวะไม่ใช่ดิ Terraria เนี่ยนะไรหีบนี้ถ้าผมไปเปิดมันมันจะระเบิดปะวะไอ้ตัวนี้มันก็ถึกจังเลยเนาะพี่ทำไมพี่ถึกจังวะเป็นสลามแท้ๆพี่เป็นตัวอะไรทำไมพี่ถึกจังวะเฮ้ยมันถึกจริงอะเนี่ยพี่เป็นตัวอะไรวะตายสักทีเถอะมันอาจจะ drop ของพิเศษหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะ pink gel pink gel ทำอะไรได้ครับทอสสีชมพูได้แล้วนี่คืออะไรของ summon เหรอ ฮะ ฮะ summon slime อะไรวะเนี่ยมันช่วยตีเหรอหรืออะไร เอ้ยเอาเรื่องว่ะมามาพี่สลามผมเอาเรื่องละพี่สลามพี่ก็ไปช่วยผมตีหน่อยดีโอ้ย เออ อุ้ยตีอา อุ้ย biome เห็ดไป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  biome เห็ดเอาไหน biome เห็ดผมวะแล้วมันมันไฟติดติดดับรอบเดียวแล้วมันก็ไม่มีอีกเลยเนี่ยอะไรวะหายไปเลยเหลือนี่มันคือ แต้มสะสมอะไรสักอย่างถ้าครบหนึ่งพันแล้วมันจะแบบว่าตูมขึ้นมาเหรอหรืออะไรอย่าให้มืดเกินแล้วกันกลัวผีออกอีกแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มืดปะแล้วทำไมไฟมันติดติดดับผมไม่เข้าใจเฮ้ยอันนี้มัน ขุดเร็วรีบกินดีกว่า โอเค เสียงอะไร อะไรอะ Deep Sea Bunny เสียงอะไรวะมอนเหรอมีเสียงนี้เดี๋ยววะอ๋อน่าจะเป็นตัวกิ้งก่าหรือเปล่าหรืออะไร ทำไมมีเสียงนี้เดี๋ยววะไม่รู้ละอันไหน mod อันไหนเกมจริงผมงงไปหมดแล้ววะหรือว่าเสียงไอเห็ดนี่วะ เป็นไปได้คือว่าผมผมหลอนเองละผมหลอนเองละแล้วนี่คืออะไร Deep Sea Bunny เอ้า อะไรวะสัตว์เลี้ยง หัวใจสองดวงเลยว่ะผมรำคาญเสียงข้างล่างว่ะทุกคนแป๊บนึงผมต้องจัดการเอาไอ้ปลานี่ก่อน ข้างล่างของโคตรเยอะ อุ้ยอุ้ยว้าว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 อะไรอะไรอะไร อุ้ยว้าว เฮ้ยอะไรอะไรทำไมมันมีหมอกอ่ะเดี๋ยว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 ก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมยังไม่ได้เก็บหัวใจเลยโอเคเราเราครับครับเตาเผาก่อนไปหนึ่งนะอะไรวะอะไรมันเกิดขึ้นเยอะจังวะเดี๋ยวก่อนใจเย็นไว้คนเราใจเย็นไว้นี่เหรอมันครบหนึ่งพันแล้วมันเอาเลยเหรอหรืออะไรเหมือนที่ผมบอกเลยนี่หว่าไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ผมเจอ biome เห็ดผมต้องลงไปอ่ะ เฮ้ยอะไร อะไร อะไรโอ้ยอะไรวะฮะใครเฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงไปนึงไปนึงอะไรพี่มาโอ over here อะไร เฮ้ยมันล่อเราให้ไปตรงนั้นว่ะคืออะไรพี่มันมันอยู่ข้างล่างนี่ปะ เอ้าว้าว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 พี่พี่อย่าพึ่งพี่ มันเอาอีกแล้วมันหายใจอีกแล้ว พี่ครับพี่อย่าเพิ่ง โอ้ยเนาะแล้วเมื่อกี้เจอใครวะเมื่อกี้ผมยืนเห็นมันยืนอยู่ตรงนี้ ทางขวา มันบอกให้ผมไปตรงนั้นอีกแล้วไหนวะ เนี่ยตัวอะไรวะมันคือตัวอะไรไม่รู้ก็ผมไม่ไปพี่ผมไม่ไปนะพี่นะผมขอร้องนะพี่ผมขอเก็บหัวใจก่อนเดี๋ยวผมไปเลยโอเคปะ พี่ไม่ต้องมาเฮ้โอเฮียแล้วพี่ ผมรู้พี่ลำบากพี่ไม่ต้องก็ได้ เอ้า บายพี่อย่ามาโผล่ข้างหลังผมพี่อย่ามา jump scare ผมก็พอผมขอร้องนะ โอเคได้หัวใจมาหนึ่งดวงละอันนี้ดวงที่สอง โอเคอีกดวงหนึ่งมีอะไรอีกปะวะ นี่คือนี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คือตัวอะไรมีด้วยเหรอวะแล้วปกติเกมเต็มมันก็มีอย่างนี้แล้วแล้วใช่ปะวะมันคือตัวอะไรอะ ลองโยนไปดูดิ ฮะ ตัวอะไรวะปลาหมึก อุ้ยอุ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่ปลาหมึกพี่ไม่ใช่ โอ้ยเฮียตรงไหนอีกข้างล่างเหรอ ตัวอะไรโอ้หัวใจอยู่ข้างล่างอีกไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยเป็นหนึ่งพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะผมรอให้มันไปก่อนดีกว่าวะแล้วตรงนี้ผมข้ามไปเลยได้ปะวะเราถ้าเราไปตีมันเป็นไรวะ อืมโอ้ย เดี๋ยวแล้วทำไมหน้าจอมันซูมกันวะน่าจะบั๊กแหละอะไรวะ อะไรวะ น่ากลัวจังวะพี่ ขุดลงไปเลยดีกว่าไปรีบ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 มันจะได้ไม่ค่อยมาอยู่นานแล้วเดี๋ยวมันมาอีก โอเคหัวใจไหนหัวใจเอา หัวใจอีกดวงหนึ่ง ร้อยหกสิบละอีกสองดวง อืมมาตรงนี้เลย ออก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 สองตัวเลยนี่วะรู้สึกว่าถ้าเข้าใกล้มันจะไอ้นั่นมันจะจุกกู้ไม่เอาไม่เอาโอ้โหพี่ อะไรลูกศรอะไรวะลูกศรอะไรผมต้องหลบเหรอหลบหลบปะวะเพราะว่าตอนนั้นที่มัน The Anchor เอาอีกแล้วอุ้ยลูกศร ลองหลบปะเหมือนไอตัวนั้นมันจะพุ่งมาปะใช่ปะวะใช่ปะผมว่าใช่ โอเคใช่โอเคเราต้องพยายามดูลูกศรดีๆ แล้วมันมันมืดเลยอะ เฮ้ย โอเคมีอีกเหรอโอ้ทางนี้ มันไปทางนี้หลบหลบหลบถึงปะวะทันวะ ตัวอะไร ไม่พี่ผมขอดีๆได้ปะผมขอเลือดสองร้อยเองนะเว้ยผมขอหัวใจอีกสองดวงพอพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไร เอาเดี๋ยว อันนี้อะไร มันมีลูกศร โอเคเสียงหายใจไม่น่าจะมีอะไรหรอก ใช่ไหม โอ้โหหายใจตรงนี้อีกไอ้บ้าเอ้ยคิดว่าจะน่ากลัวนิดเดียว เอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่าเคเคที่กว้างแล้วที่กว้างแล้วไม่มีละ แต่มีสลามไอ้บ้า อุ้ยมืดอีกแล้วอ๋อไม่ใช่โอ้โดนสลามตี ทางไหนมีปะอุ้ยอ่ะไอ้พี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยเนาะมืดจัดเลยพี่เอ้ยเออจะว่าไปเราไม่เจอไอ้นั่นเลยอะไอ้เฮ้ย over here ไอ้มาทางนี้อะตัวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นสายอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยลูกศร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  มาไม่บอกไม่กล่าวเลยมีแต่เสียง แล้วเสียงโคตรเบามันจะมาทางนี้ ตัวอะไรวะ โอ้โห พี่เอ้ยแล้วครั้งนี้มาช้าๆอุ้ยโอ้อ้อพี่ครับ คุณไม่ตาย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 โอเค เลือดเราเยอะละเลือดเราเยอะเราตึงละเราตึงละแต่ผม โอ้ อะไรอีกพี่อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งมาเถอะผมมาทางนี้อีกพี่มาทำไมทางนี้วะพี่ฮะฮะพี่มาทำไมพี่มาทำไมทางนี้เราท็อตพังซะด้วยอะไรวะเนี่ยไปพี่ไป มืด ตัวอะไรของพี่วะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห เอาเดินเองอีกเดินเองอีกเดินเองอีกอะไรวะเนี่ยตัวแปลกๆมันมาเรื่อยๆเลยเว้ย โอ้โหไอ้นี่มา เราลองไปหามันดูไหม ครับพี่ว่าไงครับ ว่าไงครับพี่ แบตเตอรี่ เอ้ามันคุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวก็คิดว่ามันเป็น monster อะไรล่อให้เราไปหาโอ้ยพี่ผมขอโทษผมดูพี่ผิดไปเองมี shop ด้วย What the hell คืออะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อมันใช้นี้ซื้อได้เหรอ อ่ะไม่รู้ผมลองซื้อแต่ละอย่างดูแล้วกัน ไฟฉาย อุ้ย โอ้โหมีงี้ด้วยวะ Terraria ต้องมีไฟฉายอีกเหรออืม med kit คืออะไรวะอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับรักษาแผลตัวเองอะดรีนาลีนแบบกระทันหันในกระบอกฉีดยาแบบใช้ครั้งเดียวเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ไฟฉายสำหรับนำทางในความมืดสามารถชาร์จด้วยไฟฉาย pick up อ๋อนี่เหรอโอ้โหถ้าผมไปโปรยเพียบเลยพี่เอ้ยโอเคพี่ผมขอบใจพี่มากนะพี่นะผมไม่ได้พี่มานี่ไม่ได้ละโอเคผมก็คิดว่าอันนี้มันคือค่าที่แบบว่ายิ่งเยอะมันจะยิ่งหลอนโอเคผมหลอนเองแหละพี่ผมขอโทษ โอ้นี่ก็ดีเหมือนกันนี่ว่าอะไรอะ กดค้างแล้วมันอ้าวหายเลยไอ้บ้าเอ้ยคิดว่ามันใช้ได้ตลอดพี่กลับมาก่อนพี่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 อย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่ง goodbye นะพี่ผมขอร้อง โอ้โหหมดตูดเลยไอ้บ้าแล้วไฟฉายมันทำอะไรได้มันต้องทำอะไรได้มั้งดิ โอ้ my god โอ้ เยอะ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  โอเคเราใช้ไฟนี้ได้นี่หว่า อือทางนี้ โอเคไม่เป็นไรเราหลบได้ อุ้ยน้อพี่น้อโอ้ยโอหัง อ๋อถ้าเราใช้ท็อตมันจะไม่สว่างโอเคผมเข้าใจละ โอ้โหโคตร feel หนังผีอะ feel เกมผีจัดอุ้ยหัวใจอีกอันนึงอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียวไหนวะ ร้อยแปดสิบแล้วอีกอันเดียวอีกอันเดียวพี่ครับผมจะได้จบคลิปแล้วผมจะได้จบคลิปแล้วโอ้โหไม่มีไอ้บ้า เสียงอะไรไอตัวนี้ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยไอไอ ดี เอฟ ซี มอน ดี เอฟ ซี บันนี่เนี่ยไอกระต่ายน้ำลึกเนี่ย น่าใช่นะผมไม่เคยเจอเลยผมเล่นทั้งเกมมาไม่เคยเจอเอ้ยมันคือหรือว่าเกมปกติมันมีอยู่แล้วจัดการไอ้นี่ก่อนพี่เป็นนึงนะ โอ้ยเฮ้ยพี่อย่าทำไอ้นี่ผม โอ้ยเกือบแล้วไง ใช่วะมันคือเสียงไอ้ตัวนี้วะ โอเคผมว่าใช่ตัวอะไรโอ้ยมันเยอะจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เยอะเกินพี่เยอะเกินโอ้โห พี่เยอะจัดเลยขาแย่งเงาเหรอไอ้บ้าก็ว่าลองละงมเลยนี่เพิ่มอยากลองกินนี่ว่ะลองกินดูดีกว่า อุ้ย ก็ไวอยู่ เออว่ะก็ไวอยู่นี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหนึ่งพี่พี่ เออได้อยู่ว้าหัวใจหัวใจหัวใจ เอาละเว้ยเรียบร้อยครบสองร้อยทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ไอ้บ้าแต่ผมขอเลขหน่อยแล้วกันเผื่อมันจะมีมอนตัวใหม่มาอะไรอย่างนั้น มีสอนปะไม่มีเนาะ เสียงหายใจใครว่าผมอยากรู้ว่ะมันจะมีตัวอะไรบ้างหรือว่าเป็นแค่เสียงเฉยๆน่าจะเสียงเฉยๆว่ะ โอ้ ไม่ใช่นี่ใครเนี่ยเอ้า นึงนะพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะเว้ย พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่ห้ามไปไหนเด็ดขาดเอ้ยหรือว่ามันคือตัวผมอีกตัวหนึ่ง ไฟอย่าดับดิพี่อย่าหายนะเว้ยพี่ผมขอพี่ผมรอก่อนรอก่อนรอก่อนเจอตัวพี่แล้วพี่อย่าเพิ่งไปมัน jump scare ปะวะเดี๋ยวก่อนนะ พี่เพิ่งนะพี่อย่าเพิ่งนะ อือมันคือตัวผมเลยนี่หว่าตัวผมอีกคนนึงมันคืออะไรอ่ะ ว้าว พี่อย่าเพิ่ง โอเค ไม่ได้ โอ้โหพี่จ๋าพี่จ๋า อ่ะพี่โดนพี่โดนพี่โดนลูกผมเล่นไปพี่โดนลูกผมเล่นไป โอ้ jump scare ซะด้วย อุ้ย หายหาย หาย หายพี่ยังฆ่าไม่ตายเลยโอ้โห jump scare ซะน่ากลัวจัดไอ้บ้าเอ้ยคิดไม่ผิดจริงๆที่มันมี jump scare โอเคผมรู้แล้วเสียงหายใจมันมีตัวตนโอเคพี่รับทราบรู้เรื่องเลยรู้ราวลองมาดูข้างบนกันไหมเพื่อมันจะแบบมีอะไรเปลี่ยน แต่เขาก็บอกอยู่ว่ามันมีแค่ในถ้ำเอาละเอาละ ลูกศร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  อยู่นี่ปลอดภัยปะวะขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ตัวอะไรอีกวะน่ะ โอเคมืดเลย โอ้โหสองรอบ มีอีกไหมมีอีกไหมทางนี้อีกพี่อย่าเพิ่ง มีอีกปะวะ หมดแล้ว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 นะครับพี่ครับมืดจัดจัดไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยพี่เอาไฟผมคืนมาเถอะ โอ้โอ้อ่ะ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 เอ้าอู้อู้ เออมามา พี่เดินมาได้ไงวะผมอุตส่าห์กั้นไว้ ว้าวว้าวว้าว โอเคไป เราไปไหน ว้าว พี่มาเกิดตรงหน้าผมนะมะเขืออะไรครับพี่ครับโอเคเออปิดคลิปดีกว่าว่ะโอ้โหภารกิจเราเลือดสองร้อยเราก็ครบแล้วทุกคนถือว่า mod นี้นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะผมคิดว่ามันจะมีแค่แบบเสียงกับบรรยากาศที่เปลี่ยนสรุปมันมี monster ใหม่มาด้วยตัวอะไรไม่รู้เวลาไฟดับๆติดๆนี่ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยทุกคนลองไปหาโหลดดูนะเผื่อมันจะมีอะไรมากมากกว่านี้ผมว่ามันมีแน่เว้ยอย่างไอตัวที่ผมเจอไอตัวที่มันหน้าตาเหมือนผมอะผมว่าถ้าเราฆ่าได้มันน่าจะมีอะไรที่มันแบบมันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมันมีอะไรเยอะแน่ผมว่าดูทรงละทุกคนไปหาโหลดดูนะอ่ะถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะทุกคนนะกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ มันมีแต่ในถ้ำอะผมว่าดูทรงผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันมากกว่านี้แน่ๆที่ผมเจอผมมั่นใจเลยว่ามันต้องมีมากกว่านี้อะเพราะอันที่ผมเล่นไปแค่ไม่กี่นาทีเองเวลาตายแล้วผมมันชอบไอ้เนี่ยแบบว่าตัวละครมันซูมมันซูมเข้าหาตัวละครอะบางทีมันก็มีเดินเองบ้างแบบเดินซ้ายขวาซ้าย <gasps> ก็ไม่เห็นมีอะไรหรือว่าเราต้องตายเพราะไอ้พวกนั้นเหรอลองดูไหมเออลอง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  เอาละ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 นี่ไงนี่ไงเราลองเลยปะนี่นี่มันมีลูกศรนี่อยู่ มามาพี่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 มาชนผมเลยพี่มา นั่นแหละเนี่ยมันซูมอีกอะเนี่ยขอเยอะๆขอเยอะๆกี่ตัววะเนี่ยอุ้ยลูกศรมาทางนี้ โอ้ยอะไร ว้าว เนี่ยเนี่ยคืออะไรวะนี่คืออะไรวะ เนี่ยเห็นได้ได้นะเนี่ยอยู่ๆก็มีหมอกเว้ยแล้วก็หายไปละไม่เข้าใจลองอีกสักตัวหนึ่งไปผมอยากรู้ว่าตัวที่มันหน้าตาเหมือนผมนั่นมันคืออะไรแล้วถ้าผมฆ่าได้มันจะเป็นยังไงผมอยากรู้ว่ะ ในครั้งนี้มาโอ้ หายใจปะ ทางไหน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 ข้างบนเหรอ ข้างบนปะ อยู่ทางไหนวะ อุ้ยข้างบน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  พี่ผมกำลังไปพี่รอก่อนพี่รอก่อนพี่รอก่อนพี่อย่าออกพี่อย่าหายพี่อย่าหายมาละผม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 มาละพี่ผมมาละผมมาละ พี่มาพี่มาพี่มาพี่อยู่ไหนพี่เอาไหมพี่เอากับผมไหมพี่ jump scare โอ้โหไม่ jump scare ด้วยไอ้บ้าเนี่ยผมส่องพี่นี่พี่จำ โอ้วะ อุ้ยอุ้ยแรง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 อุ้ยโดนถูกซะด้วย โอ้พี่ขามอยากฆ่าพี่ อยากฆ่าพี่ใจจะขาด โอ้ย อะไรวะมันโหดเกินอ่ะจบทุกคนที่เหลือทุกคนผมอยากให้ทุกคนไปลองเล่นดูเว้ยสอง mod นี้นะสอง mod นี้เดี๋ยวผมเขียนชื่อให้คำอธิบายคลิปโอเคปะ พี ซี คนที่มี Terraria อยู่ไปหาเล่นเดี๋ยวนี้ลองดูเว้ยคือมันทำให้ <laughs> Terraria น่ากลัวขึ้นเยอะเลยอ่ะเยอะแบบเยอะเลยอ่ะแค่ไฟติดดับผมก็แทบหัวใจวายจะตายหัวใจจะวายตายแล้วไปทุกคน พอละคลิปนี้ เลยมาหลายนาทีละกดไลค์กด sub ให้ด้วยเจอกันครับผม